ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร
นายสมชายรักไทย สาธารณสุขอำเภอเมืองสุรินทร์ เริ่มเข้ารับราชการวันที่ 3 พฤษภาคม 2525 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอเมืองสุรินทร์ตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคม 2559 ถึงปัจจุบัน นายสมชายรักไทยเป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ มุ่งมั่นพัฒนาองค์กรและบุคลากร เป็นต้นแบบด้านสุขภาพ ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาวิชาการ และต่อยอดให้บุคลากรในสังกัด พัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่อง มุ่งสู่ผลลัพธ์ต่อผู้รับบริการเป็นสำคัญ
สวมเครื่องแบบ
จากผลงานดังกล่าว ส่งผลให้ท่านได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณหลากหลายด้าน อาทิเช่น
หน้าที่
รางวัลบุคคลต้นแบบด้านสุขภาพ
เพื่อพ่อหลวง
รางวัลศิษย์เก่าดีเด่น วิทยาลัยการสาธารณสุข ชลบุรี
ด้วยความตั้งใจ
กิจกรรมโครงการปั่นเยี่ยมบ้านปันน้ำใจเพื่อชีวิตที่ดีกว่า นำสู่ผลงานวิชาการ งานประชุมวิทยาการกระทรวงสาธารณสุข จักรยาน3ล้อ 4D 4 มิติ ในปี 2560 เป็นผู้ปฏิบัติงานโครงการ To Be Number One ดีเด่นระดับอำเภอ ประจำปี 2564 บุคลากรสาธารณสุขดีเด่น สาธารณสุขอำเภอดีเด่นระดับจังหวัดสุรินทร์ ปี 2561 2564 และ 2566
ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
เธอไม่เหมือนกับคนที่เคยฝันใฝ่ และตัวฉันก็คงไม่ใช่ใครคนนั้น แต่เพียงได้พบเหมือนเรานั้นเคยพบเจอในฝัน หัวใจฉันเต้นไม่เหมือนเดิมเมื่อใกล้เธอ
นางอรพินสุขสกุล
เสี้ยวนาทีที่ใกล้กับเธอโลกนี้
นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตั้งใจ
แค่มีเธออยู่เคียงต้องการแค่เพียง เท่านั้น ไม่อาจหาเหตุผลข้อไหน
การศึกษาสูงสุด ปริญญาโทสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต
ไม่มีสิ่งใดยืนยัน ทุกเรื่องระหว่างเรานั้นมันคือ
มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุด การจัดหาสถานที่ก่อสร้างสถานีอนามัยใหม่
ก็ยัง
โดยเริ่มตั้งแต่การจัดหาที่ดินเสนองบประมาณและพัฒนาปรับปรุง
รักเธอไม่เคยเปลี่ยน
คติในการดำเนินชีวิต
ไป
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
คำอธิษฐาน
สิ่งที่จะทำหลังเกษียณได้แก่งานภาคการเกษตร
พันครั้งก็ยังจะ
เช่น การเลี้ยงโค ทำนา
ให้ดวงใจ ฉัน
ดูแลสวนยางพารา ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ข้อคิดฝากไว้ให้รุ่นน้อง สามัคคีคือพลัง รักองค์กร
ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนเธอในใจไม่มี แค่มีสายลมอยู่ ก็คือฉัน No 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 เธอรู้ไหมเวลาที่เธอยิ้ม มันน่ารักและดีกว่าหลายอย่าง เธอรู้ไหมเวลาที่เธอ
นางรัชดาวรรณ สถิโยธาพิทักษ์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสุรินทร์ เข้าสู่ตำแหน่งเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2546 ความภาคภูมิใจ อำเภอเมืองสุรินทร์ได้รับรางวัลอำเภอที่มียอดสะสมการได้รับวัคซีนโควิด-19 เข็มกระตุ้นมากที่สุด อำเภอเมืองสุรินทร์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผลงานคัดกรองพัฒนาการเด็ก คติในการทำงาน ประสานให้ดี มีเป้าหมายชัด ตัดสินใจทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ ข้อคิดฝากให้รุ่นน้อง ในค่ำคืนที่มืดที่สุด ก่อให้เกิดดวงดาวที่สว่างที่สุด
เธอยังสวยงาม
อยากบอกว่าน้องหลงผู้บ่าวอายเอ้ยมันเกือบตายคันเจ้าบ่มีไผก็อยากให้เจ้ามาเคียงกายน้องมักเจ้าได้อายเอ้ยมักเจ้าบักคักบอกเลยว่าอยากลองฮักคนดีอกหักกี่ทีก็ยอม อยู่คนเดียวจนชินบ่เคยได้อินเรื่องหัวใจ มีความรักเมื่อใดก็บ่มีไผเข้าอยู่ยาวบ่ทันได้เจอ บ่เคยได้ชม ต้องทุกข์ระทมนอนจมกับความเสียใจ
นายพิจิตร กัญญพันธ์
แต่พอมามือนี้มันใจบ่ดีย้อนเห็นเจ้า
พนักงานกระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสว่าง
จากที่เคยนั่งเศร้าและเข็ดกับรักก็หายไป
เข้าสู่ตำแหน่งนี้เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน
หากได้ฮักเธอ แล้วต้องเสีย
2544
ก็ไม่เป็นไร
ความภาคภูมิใจ รู้สึกดีใจและภูมิใจที่มีโอกาสได้มาทำงานณจุดนี้ ได้ทั้งความรู้ประสบการณ์ต่างๆมากมาย
น้องมักเจ้า
คติในการทำงาน ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ มีวินัย ใส่ใจงาน
อยากสิขอได้บ่ขอเจ้าคนนี้มาเป็นแฟน อยากสิเดินควงแขนกับเจ้าคนดีไปทุกวัน สัญญาจะเฮาได้คบบัดทั้งหัวใจ สิบ่มีไผมาแทนที่เจ้าได้แค่เพียงเจ้าบ่ทิ้งไป น้องพร้อมมีเธอหมดทั้งใจ โอ้ โอ้ ผู้บ่าวเอ๋ยเจ้าเป็นคนผู้หล่อคัก เจ้าเป็นคนผู้หล่อหลาย ฟังน้องเจ้าสิบ่เสียใจ แค่เปิดใจให้น้องก่อน ฟังน้องเด้ออ้ายเอ๋ย